แม่ครับ แม่ครับ ครับผม โยกเยกโยกเยก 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 โยกเยก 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 โยกเยกโยกแม่ครับ โยกเยกเอาเอา แม่ครับ ครับ ครับผม แม่ครับ ครับ รักไหม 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 รักรัก ครับ รักไหม รักไหม รัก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 ครับ โยกเยกอะโยกเยกโยกเยก โยกเยกโยกเยก โยกเยกโยกเยก โยกเยก ง่วงยัง เออ กล่อมตัวเองเหรอ ครับ เออ อืม เออ น้องกล่อม พี่ๆกล่อมตัวเองเหรอ ครับ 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 น้องง่วงยัง ครับ พี่พีง่วงยัง อ่ะ พี่พีง่วงยัง แม่ครับ โอ้ยเบกขี้เกียจโอ้ยเบกขี้เกียจเบกขี้เกียจ แม่ครับ